สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง allMixedUp Room วันนี้เราจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราไม่ได้ไปไหนมา วันนี้เดี๋ยวจะออกไป ร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวยังไงไปดูกันว่า วันนี้จะมีอะไรครับ เราจะไป กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อใกล้ๆบ้านเราแล้วก็ว่าจะไปแวะร้านกาแฟที่เป็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นดู เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันอ่ะไป อ่ะวันนี้เรามากินอะไรครับ
เตี๋ยวเม้งหง
ฮะ
เตี๋ยวเม้งหง
นี่ เดี๋ยวเม้งหงวันนี้ อยู่ ใกล้บ้านเรา แถวถนนสวนผักนี่ ร้านอยู่นี่ครับเดี๋ยวมารอดูว่าเราสั่งหม้อไฟไป จะเป็นยังไงบ้างนี่โอ้โหมาแล้วเตามาแล้วเดี๋ยวรอดูว่าได้อะไรบ้างครับ นี่ครับมาแล้วอันนี้เป็นหม้อไฟชุดเล็ก เนื้อนะครับวันนี้เรากินเนื้อ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
260
220ไม่ใช่เหรอ อ๋อ 260อ๋อโอเค
260 นี่มันจะมีเอ็น แล้วก็
ข้าว
ลูกชิ้น
ก็มีอะไรเนี่ยถั่วงอกมาให้
บะหมี่เป๊าะ
แล้ววันนี้
บะหมี่เป๊าะ
ของแม่บ้านเป็นบะหมี่เส้น
เป๊าะ บะหมี่เป๊าะเขาเรียกบะหมี่เป๊าะ
บะหมี่เปาะ อ๋อ ลูกชิ้น
ลูกชิ้น แล้วก็
มีแก้ว
ก็เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยโอ้โหน่ากินมาก เอามา ขอตัวกินก่อนครับ โอ้ นี่แม่บ้านกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยเส้นอะไรนะ
บะหมี่เป๊าะ
เพราะโอ้ เส้นแบนๆดูน่ากินอยู่นะ นี่ครับ เรียบร้อย สำหรับ2คนนี่หม้อไฟหม้อเล็กนี่พออยู่นะพออยู่พออยู่แต่ถ้าอยากกินเนื้อพิเศษก็สั่งได้นะจานประมาณ100 กว่าบาทนะเมื่อกี้เนี้ยเนื้อริบอายเลยด้วยนะ เนื้ออย่างดีเลย ร้านนี้ครับโอเคเลยสำหรับสายเนื้อไม่ควรพลาด ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คาเฟ่ต่อหลังจากกิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เรียบร้อยต่อไป คาเฟ่ที่ เหมือนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับเขาบอก อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่
อืม
ไปคาเฟ่ต่อ
อิ่มเหมือนกันเนาะทั้งหมด
อิ่มนะเนี่ย
เออแต่หลายชามอยู่นะ
เบ็ดเสร็จ320 บาทครับไม่ได้เพิ่มเนื้ออะไรนะ
แพงนะ อืม
ข้าว2น้ำเปล่า1แล้วก็มีเส้นบะหมี่อีก1
เออ
2คนนี่คือสบายอิ่ม ของเคิร์นนี่ใช้ได้เลยอิ่มละพอแล้ว นี่ก็คือถนนเส้นบางกรวยครับ ที่จะไป ทางวัดสวนแก้วได้ข้างหน้านี้ ร้านคาเฟ่ที่เราจะไปนี่อยู่ทางด้านขวามือนี่เดียว เกตง่ายๆครับนี่ ขวามือนี่เลย อเมซอนอยู่
เสาไอ้นี่ด้วย เอามีตู้กด อ๋อกดกิ่งสั่งออเดอร์แล้วกินที่ไหน
แล้วก็มีเคป
ข้างในมันเป็นที่ถ่ายรูปเหรอ
นี่ยังมีที่ถ่ายรูปอยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วย ตรงนี้เหมือนกับอยู่ญี่ปุ่นเลย
เหมือนที่แบบบางแสนอ่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้ครับเรา มาถึงแล้ว คาเฟ่ที่เราจะแวะมาวันนี้ รถจอดอยู่โน่น นี่ครับ ตรงนี้นี่อยู่ตรงถนน บางกรวยนะ นี่เป็น เหมือน community เล็กๆที่ ตรงนี้ก็จะมีร้านซักผ้ามีคาเฟ่อเมซอนตรงนั้นจะเป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อน ชื่อร้านลายเนื้อ แล้วก็อันนี้ 18 July ร้านขาย soft cream แล้วก็ทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมีตู้กดน้ำแต่จริงๆเป็น prop เฉยๆนะ นี่แล้วก็มีร้าน Midnight Crepe ขายเครปครับ นี่ครับบรรยากาศ เป็นแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย นี่ ทำเป็นแบบธีมญี่ปุ่นเลยครับ มีทางม้าลาย นี่มีป้าย เหมือนญี่ปุ่นเลยร้านนี้ก็จะขายพวก ชาไข่มุกต่างๆนี่แล้วก็จะมีที่ถ่ายรูปตรงนี้ เป็นเสาโทโรอิแบบ ญี่ปุ่นข้างในก็จะมีเป็นต้นซากุระ ให้ถ่ายรูปต้นซากุระปลอมนะ ถัดมาก็อันนี้จะเป็นร้าน ชื่อ ชอนคิง เป็นร้านบุฟเฟ่ อาหารเกาหลี ที่จอดรถก็มีอยู่ มี ร้านเปิดอยู่ประมาณนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศภาพรวม ร้านสวยๆคาเฟ่สวยๆ คนก็วันอาทิตย์ก็จะคนเยอะหน่อยมาถ่ายรูปได้มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆอยู่ นี่ แล้วก็เรามาสั่ง soft cream กินอยู่ นี่ หลังก็จะมี เป็นที่ให้ถ่ายรูป เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย ก็นี่ครับร้านที่เรามาสั่ง soft cream นะ เดี๋ยวมารอกิน soft cream ก่อน นี่ครับมาแล้ว soft cream อันนี้จะเป็น soft cream วานิลา อันนี้เท่าไหร่นะ 39 บาทครับ สกู๊ปหนึ่ง แล้วก็นี่ อันนี้ soft cream อะไร
มัชชะ
มัทฉะมัทฉะนี่ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เลย นี่ กิน soft cream เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวลองชิมดูดิอร่อยไหม อร่อย โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนครับ เรียบร้อยครับ ก็วันนี้พามากินของคาวก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟตรงแถวสวนผัก เสร็จแล้วก็ขี่เลยมานิดนึงลงมง พระราม 5มาที่แถวบางกรวยนนทบุรี เป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ ยังไงเดี๋ยว วันนี้ เรามากับ dax ของเรา แล้วก็ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับอ๋อก็เดี๋ยวมีอัปเดต ของ แต่งรถหน่อย จากก่อนหน้านี้ก็จะมีเพิ่มแกงหน้ามา แล้วก็ มี ใส่กล่องใหม่แต่ว่ายังไม่ได้ใส่มานะวันนี้ แล้วก็มี เปลี่ยน โช้ค เป็นของ YSS มาครับ เป็นตัว ธรรมดานะ ตัวนี้เป็นของ Honda Wave ใส่ด้วยกันได้หนึบกว่าเดิม มากเลย ดีขึ้นเลย ครับอ่ะ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวยังไงมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ของเราเดี๋ยวเรามาอัปเดต แล้วก็เดี๋ยวอาจจะพาไปเที่ยว ร้านกาแฟที่อื่นอีกนะครับ วันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อน ครับ